สร้างบารมีกลับไปกับคุณยายอาจารย์ทุกภพทุกชาติค่ะ สาธุจ้านี่เนาะ ดีจัง มีอยู่วันหนึ่งนี่เนาะแต่ครูไม่ใหญ่ไปไม่ทันนะ ผู้เล่าเป็นผู้ อยู่ในยุค ปลายๆตอนท้ายๆที่คุณยายทองสุข จำชื่อท่านได้ไหมจ๊ะ ทองสุขสำแดงปั้น ที่ท่าน เป็นผู้สอนธรรมะคุณยายคนแรกจำได้ใช่ไหมจ๊ะ กำลังนั่ง ธรรมะกัน ตอนกลางวันนะ มีคุณยายของเรา คุณยายทองสุขสำแดงปั้น แล้วก็ ลูกศิษยานุศิษย์ของท่านเนาะ นั่งอยู่บ้านหลังเล็กซึ่งจะจุคนได้ประมาณ 20-30 คนนี่นะจ๊ะ กลางวันกำลังนั่งอยู่ อยู่ๆก็แปลก เหมือนใครเอาทรายสาดไปบนหลังคา บ้านหลังเล็กนั่นเนาะ แล้วคุณยายท่านก็บอก พระธาตุเสด็จมาแล้ว กลางวันเนาะ เขาก็ลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่า พระบรมสารีริกธาตุทะลุหลังคา ทะลุฝ้าเพดาน แล้วก็มาตกอยู่ข้างหน้าของทุกๆคนที่นั่งธรรมะวันนั้น แล้วก็เลย รวบรวม ใส่พระอบเอาไว้เนาะ ลุงที่เล่าเนี่ยครูใหญ่ยังจำชื่อท่านได้ ถ้าท่านอยู่ตอนนี้ท่านก็คงอายุ90กว่าแล้ว ไม่ทราบว่าท่าน ได้บวชตอนบั้นปลายชีวิตเนาะ ท่านบอกว่า ของท่านนี่ที่นั่งอยู่ในวันนั้น เห็นพระบรมธาตุอยู่ตรงใกล้ๆเข่าของท่าน คนอื่นเขาเก็บหมดเนาะ แล้วก็ถวายคุณยายทั้งสอง แต่คุณลุงท่านนี้ซึ่ง ชื่อคุณลุงสังเวียนเนาะ ท่านบอกว่าแต่ผมไม่เก็บ ผมนึกในใจ ถ้าไม่หล่นบนศีรษะ ผมไม่เอา ไม่ ทำไมเรื่องเยอะแยะเนอะ ท่านก็สัมมาลังไปเรื่อยๆกลับไปบ้าน ท่านก็ไม่ได้นั่งธรรมะ ดีอะไรหรอกนะจ๊ะแต่ว่ารักในการนั่ง จะทำทุกวันให้ใจใสใจสบาย มีวันหนึ่ง ซึ่งประมาณถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะประมาณนานแล้ว50 ปีแล้วมันก็สักเอาเรื่องมันก่อน กำลังนอนเล่นอยู่ที่นอกชานหรือบนหลังคา ตอนเย็นๆนะไม่ใช่ไปนอนตากแดดกันนะ <laughs> ตรงนี้ยังจำไม่ได้ว่าท่านนอนอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ๆพระธาตุเสด็จมาบนศีรษะท่าน สององค์มั้งถ้าจำไม่ผิด ได้มาแล้วมาถวายคุณยายเนอะ แล้วท่านนึกเรื่องนี้ทีไรท่านจะปลื้มทุกทีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ท่านก็เล่าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวก็เล่าให้ฟังอีก อย่างเนี้ย เพราะครูผู้ใหญ่เพิ่งจะไปใหม่ๆอย่างนี้ ก็ชอบ ที่จะศึกษาเรียนรู้ของคนรุ่นเก่าเขาทำกันยังไง มีประสบการณ์อะไรต่างๆแล้วก็ จะได้มาเล่า ให้รุ่นหลังๆฟังนะจ๊ะ นั่นก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นะ พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมากลางวันนะ เหมือนทรายสาดไปบนหลังคา ทะลุ หลังคาทะลุฝ้าเพดาน และท่านก็เลยเก็บใส่ไว้ ตอนนี้ยังอยู่ นี่เนาะ ก็จะบรรจุในเจดีย์ ของครูผู้ใหญ่ก็ พระบรมธาตุท่านก็เสด็จมานะ อยากฟังไหม <laughs> ท่านมาพร้อมพระอบ เพราะมีคนมาถวาย เราทองเชื่อมสายบุญจ้า